สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวิโรจน์แฉทุจริตสวมสิทธิกู้สหกรณ์ตำรวจ สี่ร้อยยี่สิบสาม นาย สองร้อยยี่สิบ ล้าน จี้ผบ.ตร.ใหม่เอาจริงแก้ปัญหาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายวิทย์วิสิทธิ์ปันสวนปลูก สสลำพูนพรรคก้าวไกลร่วมกันแถลงข่าวถึงปัญหาของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจจังหวัดลำพูนนายตำรวจชั้นผู้น้อยชั้นประทวนกว่า สี่ร้อยยี่สิบสาม รายได้รับความเสียหายรวมกันกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทหรือมากกว่านั้นโดยทางสสลำพูนของพรรคก้าวไกลได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายตำรวจสมาชิกสหกรณ์ซึ่งได้กู้หนี้ สี่แสน บาทแต่มูลค่าหนี้กลับเพิ่มขึ้นเป็นล้านบาทจากคนไม่เคยกู้ก็กลายเป็นผู้กู้และหลายคนอยู่ในช่วงใกล้เกษียณราชการทำให้ขวัญกำลังใจหดหายทั้งนี้หวังว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่จะช่วยคลี่คลายปัญหานายวิโรจน์กล่าวว่าเรื่องดังกล่าวได้แจ้งความไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้งคณะกรรมการสหกรณ์ก็เป็นนายตำรวจระดับสูงจึงไม่มั่นใจว่าผู้เสียหายจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่และต้องตกเป็นหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อหรือไม่ด้านนายวิทย์วิสิทธิ์กล่าวว่านายตำรวจ สี่ร้อยยี่สิบสาม นายที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ถูกสวมสิทธิและปลอมแปลงเอกสารโดยขีดค่ามูลหนี้เดิมเปลี่ยนยอดเงินและปลอมลายเซ็นทับทำให้ยอดหนี้จาก สี่แสน บาทกลายเป็น เจ็ดแสนแปดหมื่น บาททั้งที่เมื่อตรวจสอบเงินกู้จริงใน statement ก็มีแค่ สี่แสน บาทโดยได้แจ้งความไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ผ่านมาเกือบ เก้า เดือนยังไม่มีความก้าวหน้าและยังพบว่ากรรมการสหกรณ์ก็เป็นผู้บังคับบัญชาของตัวเองอีกจะดำเนินการแบ่งหลักฐานที่ได้รับมาเป็นสองชุดชุดหนึ่งจะส่งประธานสภาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติติดตามเรื่องนี้และอีกชุดจะส่งให้ประธานกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเพื่อหวังจะคืนความเป็นธรรมให้ผู้เสียหายนายวิทย์วิสิทธิ์กล่าวผู้สื่อข่าวถามว่าเรื่องนี้อยากฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือไม่ว่าควรตรวจสอบและแก้ปัญหานี้อย่างไรนายวิโรจน์กล่าวว่าถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหาเพื่อเป็นการมอบของขวัญให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทั่วประเทศคิดว่าไม่เกินสองสัปดาห์น่าจะรู้ผลเชื่อว่าเรื่องทุจริตดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในจังหวัดลำพูนเท่านั้นแต่ผู้ทุจริตอาจจะเชื่อมโยงกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใส่ใจกับเรื่องนี้จะได้ใจผู้ใต้บังคับบัญชาว่ามีความทุ่มเทแก้ปัญหาให้ประชาชน รวมทั้งมองว่าจงใจเลือกเหยื่อกำลังเกษียณถือว่ามีความอำมหิตเพราะผู้เสียหายอยู่ในวัยที่อาจไม่ถนัดในการใช้แอปเพื่อตรวจสอบยอดหนี้ตัวเองกรณีนี้เป็นเรื่องของตำรวจตัดตำรวจขอถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าโกงแม้แต่เพื่อนตำรวจด้วยกันและประชาชนจะหวังพึ่งอะไรได้ที่ผ่านมาเคยมีการยึดทรัพย์เจ้าหน้าที่ซึ่งกระทำการทุจริตไปเพียงสิบหกล้านทั้งที่มูลค่าความเสียหายมากกว่าสองร้อยยี่สิบล้านบาทขอให้อย่ารอสสก้าวไกลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสามารถตรวจสอบได้ทันทีนายวิโรจน์กล่าว
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณครับ